เฮ้ยมี่ทุกน้อง ไหนนี่ นี่เด็กเก็บขี้ยาง
มันนึกออกแล้วเนาะ
อืม โชว์มัน โอ้มันยิ้มุนยิ้มุน <laughs> ใส่เอวค่ะใส่เอวใส่เอว เอามุนนะ
เอาจับเลย
มุนเพื่อนเอาโยกเลยโยกเลยนี่
ยกยก
เด้งเด้งเด้งเร็ว
น้ำมุน
เด้งเร็วเด้ง เด้งอะ <laughs> มุนมุนเร็วมุน มุนมุนเนี่ยมันใจมึงมุนไง เอามุนมุนมุนเอาพี่มีมุนให้น้องอย่าเข้าไปนะ เอามุนเนอะ
น้องเลยมั้ย
น้องไปมุนเนอะ มันอีมุนกันมันน้องมุนไม่ได้ลูก น้องยังเล็กอยู่เลยน้องมุนไม่ได้นะ
เอามุนมุนจับจับจับ
จับยังไม่ได้เลย <laughs> มุนยี่มุนเพื่อ เอามุนมุนมุน แดงเดี๋ยวแดงแดงเดี๋ยวมันขึ้นมาเองนะ
แดงแดงแดงเดี๋ยวมันขึ้นมา
นุ่งไปเก็บขุดกระโปรงนุ่งไปเร็วไปเก็บขุดที่โพนุ่งไป แดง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 ค่ะ
อ่านี่รับกับได้
อืม
มันใจทำได้ ทำไม่เป็นก็ไอ้มั่ว ทำมั่วมั่วเหมือน ไอ้น้องมั่วกันเลย นี่พี่มี่ แดงเร็วน้องแดงแดง แดงเร็ว ทำเลยดิทำเร็วเออแดงแดงดึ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 ง นี่แผ่นรองใส่ร้านเนาะ